สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะมารับประทานอาหารกันนะครับ เป็นกับข้าวที่เลิศรสที่สุดนะฮะเป็นกับข้าวที่ ทุกท่านนะฮะยังไม่เคยลิ้มรสนะครับ เพราะว่าในเขตชุมชนของผมเนี่ยฮะในเขตอำเภอหลังสวนเนี่ยฮะมีกับข้าวที่อร่อยและรสเด็ดมากนะครับ คุณยายท่านเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากนะฮะประสบการณ์เกือบสามสิบปีเต็มๆนะฮะโอ้ยอร่อยมากๆนะครับอยากให้ทุกท่านได้ลองสัมผัสลิ้มรสความอร่อยอร่อย ของกับข้าวร้านนี้นะโอ้โห แค่นี้น้ำลายก็ไหลแล้วนะครับลองลองสัมผัสสัมผัสเดี๋ยวผมจะพาไปชม แกงส้มเหลืองๆ แกงคั่วเผ็ดๆโอ้โหโคตรอร่อยเลยฮะนะครับนี่นี่เป็นคอนเทนต์ที่สามแล้วนะครับที่ลองลองจะทำให้ ความสุขนะความสุขที่ได้ปลดปล่อยปลดปล่อยความ เอ้ยอยากให้ทุกคนได้ทราบว่าแหล่งแหล่งชุมชนที่ในหลังสวนเนี่ยมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ นะครับแต่ก็เคยสัญญากับพวก พี่ๆไว้ว่าจะไปเที่ยวมันอุบิเหตุนิดนึงนะฮะก็วันนี้ก็พามาดูกับข้าวที่อร่อยดีกว่า แกงส้ม โอ้ยอร่อยมากนะฮะเป็นมือสองของหลังสวนเลยโอ้ยอร่อยมากผมยังกินทุกวัน โอ้ยกินแล้วติดใจนะฮะเขาไม่ได้ใส่ใบกัญชานะครับแต่ใส่ความอร่อยความสุดยอดนะฮะอยากให้ลิ้มลองนะครับ นี่ครับร้านร้านร้านอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลเนี่ยฮะร้านแกเป็นร้านเล็กๆครับร้านเล็กๆร้านเล็กโอ้ยนี่ แกงนี่โอ้ยสุดยอดนะฮะ โอ้ยนี่คุณคุณป้าเขาตั้งใจมากยกขึ้นตั้งแต่ตีสามครับตีสาม โอ้โหเก่งนะฮะนี่นี่มีมีขนมเลิฟ รู้ หรูหรูมากแล้วโอ้ขนมนี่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 ขนมชิ้นนี้ขนมชั้น สมัยโบราณโอ้โห โอ้โห ขนมครกนี่ขนมครก โอ้เคยกินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอาหารกับข้าวอร่อยนะมาดูกับข้าวดีกว่ากับข้าวนะครับ มีที่น่ากินมากนะโอ้ยดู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  แกงแกงโอ้โหเนี่ย ผัดเผ็ดไก่นะฮะ ผัดเผ็ดไก่นะครับ โอ้ยปลาทอดกรอบ กับข้าว โอ้ยอร่อยมากนะเยอะแยะ โอ้ยเยอะแยะตะแปะนะโอ้ แกงส้ม แกงส้มก็เยอะมากนะโอ้ยอร่อยนะครับ นะครับก็วันนี้ก็จะพามาเที่ยวร้านป้าเขานะอยู่อยู่ไม่ไกลนะฮะอยู่แถวสามไม้ สามไม้นะฮะ เป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนุกเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคอนเทนต์ดีๆอยู่อีกคอนเทนต์หนึ่งจะพาไป ไปเยี่ยมชมบ้านน้องเขานะครับ น้องเขามี มีงานศิลป์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะฮะ น้องเขาอยู่ใน ในหมวดที่ว่าศิลปะชัดๆนะครับ โอ้ยอาจารย์ถวันก็อาจารย์ถวันนะฮะเจอน้องคนนี้เข้าไปนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนำคอนเทนต์นี้ไปนะฮะไป ไปให้ทุกคนได้ลิ้มรสนะครับแต่วันนี้ก็ เป็นการนำเสนอ บางอย่างนะฮะอยากให้ทุกคนว่าโอ้ยที่หลังสวนนี่มีกับข้าวที่อร่อยมาก นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งพิกัดไปนะครับอยู่แถวสามไม้ ร้านข้าวแกงป้าพรนะฮะ นะครับลองลองมาดูลองมาดูถ้าตามคอนเทนต์ผมนะครับชอบผมเกลียดขี้หน้าผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะมีคลิป สั้นๆ บางๆนะฮะให้กับทุกคนได้ลิ้มรสนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่สามนะครับผมก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมาโดยไม่ได้หวังอะไรฮะหวังไม่ได้อยากดังอะไรแล้วครับแต่ขอแค่มีความสุขในการทำงาน ในการที่ว่าโอ้โห ได้ ได้แบบโอ้โหมันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน feeling feeling อ่ะในภาษา อังกฤษอังกฤษเรียก feeling นะฮะ นะครับก็ขอบคุณกับพวก พี่ๆที่มากดกดให้นะฮะ แค่หกคนผมก็ดีใจแล้วนะครับไม่ต้องเป็นพันไลค์นะฮะ ถ้าพันไลค์ได้โอ้โหผมยอม เอางี้กว่าถ้าผมได้ยอดพันไลค์นะผม ยอมถอดเสื้อรำเลย รำเลยโอ้โหรำบ้านยายพรนี่ฮะ โอ้รำเลยรำโชว์เลยคลิปคอนเทนต์ต่อไปเลยแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคอนเทนต์นี้ ไป
คุณพรชิตาดีเจ
ไปโปรโมทก่อนมันคือกับข้าวเขาอร่อยจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เตยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจสื่อมวลชนด้วย
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไป
ว่าทำใจไว้แล้วนะครับกับกรณีที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่
ถ่ายเด็กที่ว่า
Forex ทรี
เสพศิลป์มากเลยนะฮะนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีนะครับเมื่อวานนี้ทั้งคู่เปิดใจคุณใบเตยเองเนี่ยระหว่างให้สัมภาษณ์ก็ร้องไห้